แผนภูมิวงกลมจะหาจำนวนชั่วโมงของเด็กชายเก่ง ใช้เวลาในการไปโรงเรียนเท่าไหร่ มาดูกัน โอเค ข้อนี้จะเป็นลักษณะของแผนภูมิวงกลมนะฮะ อ่า มันก็ทั้งหมดนี้มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผนภูมิวงกลม ถ้าคิดเป็นองศาก็ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ อ่า เดี๋ยวอันแรกก่อน สิ่งที่เขาต้องการคือ เอ่อ มันคือเวลาของเด็กชายเก่งใช่ไหม ที่ในหนึ่งวันนะก็ทำอะไรบ้าง หนึ่งก็มีอะไรบ้างครับ ก็จะมี อ่า เล่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินข้าว สิบเปอร์เซ็นต์ ทำการบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ นอนหลับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าไปโรงเรียนกี่เปอร์เซ็นต์ เออ ใช้เวลาในการไปโรงเรียน นั่งรถไปโรงเรียนเท่าไหร่ ไปโรงเรียนใช่ไหม ก็เอาหนึ่งร้อยตั้งครับ แล้วมาลบกับ สี่อัน สี่กิจกรรมนี้คือมีกินข้าวสิบ เล่น สิบห้า ทำการบ้านอีกสิบ นอนหลับอีก สี่สิบ รวมกันเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ลบกับ อันนี้ก็เป็น อ่า อันนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ ก็เป็น เอ่อ เจ็ดสิบห้า นะครับ รวมแล้วได้
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือไปโรงเรียน เขาอยากรู้ว่ามันกี่ชั่วโมง อ๋อ หนึ่งวัน หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น เปอร์เซ็นต์ของการไปโรงเรียนเท่าไหร่ อ่า ก็เอา ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง โอ้ ง่ายครับข้อนี้ อ่า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า สี่ ร้อยหนึ่ง นั้น ยี่สิบสี่ เอาหารสี่ก็เลยกลายเป็นหกนะ ตอบ หก ชั่วโมงนั่นเอง โอเค